โอ้ โอ้ยเอ้ยช่วยด้วยเอ้ยรถตีกันปอแปดต่อยปอแปดต่อยกับเรือ
They call me meow.
สวัสดีค่ะทุกๆคน พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Theycallmemeaow และวันนี้เนี่ยเราได้รับพัสดุมาจาก Fafbo อีกแล้วนะคะ Fafbo นี่แบบว่าเฟอร์นิเจอร์ในบ้านของเราแทบทุกชิ้นเลย วันนี้เราได้มาสี่กล่องด้วยกัน ชื่อว่าสยาม Fast and Furious นะคะ มันคืออะไรอ่ะ คือยังไม่รู้เลยคือเขาส่งมาให้เฉยๆนะ เดี๋ยวเราลองแกะดูก่อนว่าในนี้มีอะไร แกะเลยนะ แกะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะกล่องสิครับมาแกะพี่เล่าทำไม
อ่า แกะแล้วนะ
โอ้
มันคือรถนั่นเองรู้รู้ว่าเป็นรถ
รถของจริงปะเนี่ย รถของจริงปะ
แกลองขับไปตลาดดูไหมล่ะ
<laughs>
น่าจะเป็นรถหมดเลย สี่คันสำหรับแมวสี่ตัว Fast and Furious อันนี้คือหยงได้รถของตัวเองแล้วเรียบร้อยไปเลย แท็กซี่นะคะ คันนี้เป็นแท็กซี่สีเขียวเหลือง
คือมันใช่ดิ
กล่องเป็นแค่นั้นเองเข้าไป
เข้าได้ไงเนี่ย โอ้รู้สึกว่าตอนนี้แมวสนใจกล่องมากกว่าของที่อยู่ในกล่องอีกนะ
ใช่ จริงๆแล้วครั้งหน้า Fafbo ส่งมาแค่กล่องก็พอ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ระหว่างนี้เรามาดูที่หน้ากล่องของ Fafbo นะครับมันเหมือนเป็นแบบเป็นแผนที่ของที่ไหนสักที่หนึ่งนะแล้วก็จะมีวัดมีตุ๊กตุ๊กมีรถแท็กซี่มีรถบัสนะครับผมคิดว่าผลิตภัณฑ์ของ Fafbo เนี่ยน่าจะเป็นตามนี้เลยนะมีตุ๊กตุ๊กมีแท็กซี่มีรถบัสแล้วก็น่าจะเป็นเรืออีกอันนึงนะว้ายเข้าไปแล้ว ให้เดานะรถบัสเนี่ยน่าจะเป็นรถเมล์สายแปดชัวร์สายแปดถ้า Fast and Furious
อ่าเสร็จแล้วล่ะค่ะ โอ้โหสุดยอดไปเลย มาดูกันดีกว่าว่าเรามีรถอะไรบ้างในครอบครองของเราตอนนี้ อันนี้คืออะไรอ๋อตุ๊ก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 ไง
ตุ๊กตุ๊ก
ใช่ตุ๊กตุ๊กต่อไป อันนี้เขียนว่าเหมียวเรือซิ่ง เรือซิ่งนี่ต้องซันไช่ปะแต่ละคันนี่เหมาะกับใครบ้างเดี๋ยวดูต่อไปปอแปด
ปอแปด
ปอแปดต้องซันไช่เออ
เดี๋ยวปอแปดแฮปปี้เหมียว
ปอแปดซันไช่แล้วก็แท็กซี่
เฮ้ยจำได้ จำได้ว่าสายแปดเนี่ยไปที่แฮปปี้แลนด์แต่ว่าเขาเล่นคำเป็นแฮปปี้เหมียว
อ๋อแฮปปี้เหมียวอ๋อ
อืมอ่าหยงจองมาแล้วหยงจองเข้ามาแล้ว
อ่าหยงจองปอแปดไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเหมียวเรือซิ่งเป็นของซันไช่ละกันเรือซิ่งแท็กซี่ก็น่าจะกังฟูหรือเปล่าสีเหลืองเป็นแท็กซี่
เป็นไม่ได้
อ่าพี่เซาเป็นตุ๊กๆแล้วกันเอางี้ไหมให้เขาเลือกรถของเขาเองกัน
<laughs> เออเออได้ได้ได้
อ่ะเดี๋ยวพามาแล้วก็ให้เลือกรถของตัวเองอยากได้คันไหนอะไรยังไง
แต่ตอนเนี้ยโอ้โหหยงชุนเข้าปอแปดแล้วอ่ะเฮ้ยดูดิที่หน้ารถอ่ะมีหางออกมาด้วยคนขับ อ้าวเดี๋ยวเลยบอกให้เลือกเองเขา เลยบอกให้เลือกเองไง
เรือซิ่งของซันไช่ไง
โอ้ โอ้ยเอ้ยช่วยด้วยเอ้ยรถตีกันปอแปดต่อยปอแปดต่อยกับเรือ
เข้าไปเลย
อ้าวคนขับแท็กซี่คุณน่ารักจังเลยอ่ะ
แท็กซี่น่ารัก ตุ๊กตุ๊กมาแล้วคนขับตุ๊กตุ๊กมาแล้วไปเลย
คนขับตุ๊กตุ๊ก เอ้ย เอ้ยแท็กซี่แท็กซี่
แท็กซี่อ๋อแท็กซี่พอละ
อ้าวแท็กซี่ไม่ไปแท็กซี่บอกว่าไปส่งรถไปส่งรถ
ไปส่งรถแท็กซี่ไม่ค่อยไม่ค่อยร่วมมือเท่าไหร่อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปส่งรถก่อน
เดี๋ยวอะไรเรือซิ่งยังหาเรื่องปอแปดอยู่เลยเนี่ย
สนุกจังเลยอ่ะดูดิ
เอาเอาเอาเข้าปอแปดแล้วเข้าปอแปดแล้วเรือซิ่งเข้าปอแปดแล้วตอนนี้
โอ้มัวละมัวละมัวละ
แท็กซี่ไม่มีใครขับแล้ว
ผู้โดยสารครับผู้โดยสารครับมีคนกัดหน้าต่างครับดูสิเป็นรอยเลยอ่ะ
คนขับแท็กซี่นั่นแหละกัด กัดหน้าต่าง
อ๋อโห
โอ้มีคนแบบเข้าออกแท็กซี่ตลอด
โอ้ยแท็กซี่ขายดีนะแท็กซี่ขายดีนะ
ขายดีขายดี
ขายดีขายดีขายดี
เดี๋ยวเข้าทางนั้นได้เหรอหยง
เขาทางหน้าต่าง
เข้าทางนั้น
โอ้
โอ๊ยโอ๊ย ตกใจ
เอาละครับการแข่งขันระหว่างแท็กซี่โดยคนขับชื่อหยงชุนแล้วก็ปอแปดนะครับผมขับโดยซันไช่จอมซิ่งโอ้โหตอนนี้นะครับ
เอ้ยเดี๋ยว
เมื่อกี้ที่เห็นน่ะคือตีกันด้วยเอ้ยเอ้ย
ค่ะก็วันนี้นะคะสนุกสนานกันมากเลยแมวแต่ละแมวขอบคุณค่ะบ้อนะคะที่ส่งของเล่นดีๆมาให้อีกแล้วนะคะแต่ละคันนี่แบบ เหมาะกับสายซิ่งมากเลยนะคะบ้านใครมีแมวสายซิ่งเนี่ยพลาดไม่ได้อยากกินรถอยากกินแท็กซี่
โอ้ยโชเฟอร์
โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกับแมวกันต่อละสำหรับใครที่สนใจเนี่ยนะคะก็เข้าไปที่เพจ Fafbo นะคะไปสั่งซื้อกันได้เลยจริงๆแล้วน่าจะมีหลายดีไซน์เหมือนจะมีเรือดำน้ำด้วยไหมครั้งที่แล้วที่เราประกอบเรือดำน้ำโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปซิ่งกันต่อแล้วซันไช่ไปเลย
เป็น มันนั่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 น
งั้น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 
เดี๋ยวโชเฟอร์เวียนหัวโชเฟอร์เวียนหัว